สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ใช้ LINE ของ Android อยู่ ติดปัญหาเรื่องการใช้สติกเกอร์กันไหมสติกเกอร์ตัวที่เราใช้งานบ่อยๆกับอยู่ด้านขวามือสุดอยู่หลังสุดเลย ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานกับอยู่ด้านหน้าอยู่ตัวแรก วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการย้ายตำแหน่งสติกเกอร์กันค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนค่ะว่าสติกเกอร์ไลน์ตัวที่เราใช้งาน ตัวแรก ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาย้ายตำแหน่งค่ะ ว่าสติกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังสุด เราจะย้ายมาไว้ด้านหน้าได้แบบไหน ให้เพื่อนๆกดไปที่หน้าหลักก่อนค่ะ แล้วกดไปที่ฟันเฟืองด้านบน ให้เลือกหัวข้อคำว่าสติกเกอร์ แล้วเลือกหัวข้อต่อไปสติกเกอร์ของฉัน กดคำว่าแก้ไขค่ะ ด้านหน้าจะมีขีด3ขีด ให้เรากดค้างไว้เลย แล้วเลื่อนขึ้นมาด้านบน ค่อยๆเลื่อนค่ะ ต้องการย้ายตำแหน่งไหนก็เลื่อนได้เลย แต่เราต้องกดค้างไว้ค่ะ หลังจากเรา เลื่อนตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าเสร็จสิ้น ทีนี้มาดูกันว่าสติกเกอร์ของเราจะย้ายตำแหน่งให้หรือยัง ให้เข้าไปที่หน้าแชท อันนี้ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งให้แล้วที่เราเลือกไว้ค่ะ ทีนี้จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ จะเป็นการลบสติกเกอร์ออกจากหน้าแชท ตรงนี้สติกเกอร์ที่เราใช้งานจะอยู่ด้านหน้า เราจะลบออกให้เหลือน้อยลง เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ หน้าหลักเหมือนเดิม ฟันเฟืองด้านบน กดคำว่าสติกเกอร์ และกดคำว่าสติกเกอร์ของฉัน กดคำว่าแก้ไขค่ะ อันนี้เราจะกดลบนะคะ การกดลบเนี่ยสติกเกอร์จะไม่หาย เพียงแค่ว่าสติกเกอร์เราจะไม่โชว์ที่หน้าแชทเท่านั้น จำนวนสติกเกอร์ของเราก็จะน้อยลง กดลบได้เลย เราสามารถมาโหลดใหม่ได้ทุกเมื่อค่ะ แล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น สติกเกอร์ตัวที่เราลบออกไปก็จะอยู่ด้านล่าง เราสามารถมาโหลดใช้งานได้เลย ในหน้าแชทก็จะไม่โชว์แล้ว ทีนี้กลับไปดูก่อนค่ะ อันนี้หน้าแชท ก็จะไม่โชว์สติกเกอร์ตัวที่เราลบไปนะคะ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเราก็กลับไปโหลดมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ